Now I done grew up around some people living their life in bottles. Granddaddy had the golden flask, backstroke every day in Chicago. Some people like the way it feels. Some people want to kill their sorrows.
สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกมภาคีผู้พิทักษ์นะครับ หรือมีชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่า Seven Guardian นั่นเองนะครับ อ่าอ่านถูกปะวะ <laughs> ถูกแหละ Seven Guardian ถูกแล้วนะฮะ เพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ย เราไปเริ่มเกมกันเลยละกัน ผมขอล็อกอินแบบ guest ละกันนะฮะ โอเค ใส่ชื่อก็เหมือนเดิมครับ ชื่อ Evony ฮะ ชื่อ channel ของเรานั่นเอง โอเค เรียบร้อย ตกลงไปเลย <coughs> เป็นเกมแนวไหนนี่ก็ขอข้ามในเรื่องก่อนแล้วกันนะฮะ แนวไหนอ่าข้ามบทนำใช่ไหมใช่ แนวเหมือนป้องกันฐานนะครับ อะไรประมาณนี้นะฮะ โอเค ลองมาเล่นกันดูดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันมั่งอ่าอันนี้อ่าแนะนำการรบนะครับ ก็เหมือนเกมทั่วไปฮะ มีสอน tutorial เบื้องต้นนะครับ ว่าระบบของเกมนั้นเป็นยังไงนะฮะ โอเค มาถึงแล้วนะครับ ตอนที่หนึ่งฉากที่หนึ่งสิ เออ อะไรเนี่ย ส่ง archer ดูเองเข้ารบเข้าสนามรบสิ ส่งบินเลยเย้ฮ่า <laughs> อะไรเนี่ย ต้องยิงยิงกงให้แตกนะฮะ โอเคมาแล้วทหารม้าของเรา ตามครับมา ไม่ตามโว้ย <laughs> ถ้าไม่ตามเป็นไรไหมอะโอ้โห มีตัวบินด้วยตัวบินตัวบิน อ่า อะไรเนี่ย อ๋อ ให้กด auto นะครับ โอเค โอ้โห มาถึงก็มี auto ให้เลยนะฮะ เยี่ยมไปเลย <laughs> ก็ใครที่ไม่ไม่อยากรอหรือว่าไม่อยากเล่นให้ไปประมาณ สามสี่ ด่านก่อนแล้วค่อยเปิด auto เนี่ย เกมนี้นะครับมีมาถึงมี auto ให้เลยนะฮะ ถือว่ายังไงอะเป็นเกมสำหรับคนขี้เกียจนั่นเอง โอ้ยไม่เชิงขี้เกียจหรอกสำหรับคนไม่มีเวลา เออ ประมาณนั้นนะครับ โอเค ผ่านแล้ว เวลเอาเลยปะเนี่ย อ๋อ ยังฮะ อันนี้มีสุ่มของรางวัลด้วยนะฮะ โอเค ไปพื้นที่ต่อไปกันดีกว่าครับ อืม สอนอะไรอีกเปล่า สอนอะไรอีกไหมเอ่ย อะไรเนี่ย โอเค เริ่มการผจญภัยเลยนะฮะ <coughs> ไปด่านที่สองครับผม อืม วีรบุรุษเหรอ อันนี้คือ อืม เดี๋ยวเราค่อยมาแล้วกันนะฮะ หน้านี้ เราไปด่านต่อไปกันก่อนดีกว่า โอเค ลูกผู้ชายแห่งสายลม เยดเยด <laughs> เอ้า เอ้า อยู่ดีก็เดินไปเดินระเบิดฮะ แหมไม่เห็นหรือไงลูกเบลเลอร์เลยนะครับ ส่งโลก อ่า โอ้โห ถ้าวิ่งเป็นไง เป็นไง เป็นไง โอ้โห อย่างเท่นะฮะ โลระเบิดได้ด้วยนะครับ ไม่เหมือนสองตัวเมื่อกี้นะฮะ <laughs> วิ่งไปโดนระเบิดเฉยเลยนะครับ โอเค แหม ฟันสองทีป้อมแตก มึงจะเก่งเกินไปแล้ว อื้อหือ หน้าทิ่ม บ้าเอ้ย เอ้า แหม เปิดตัวละเท่มึง <laughs> ตายอย่างง่ายเลยนะฮะ โดนทับตายครับ <laughs> มาแล้วครับ โอ้โห ทหารม้าของเรานะฮะ ไม่ใช่ทหารม้าสิครับ เหมือนเป็นแม่ทัพหรือเปล่า อ่า ประมาณนั้น แหมก็เรียกเขาซะเสียเลยทหารม้า <laughs> เรียกแม่ทัพของเราอย่างนี้ได้ยังไงนะฮะ เอาละ เราไม่ต้องทำอะไรเลยเหรอ หรือว่ากดออโต้ไปแล้วเราไม่ต้องทำอะไรเลย ก็ดีนะ เล่นง่ายดีเหมือนกันนะ ปกติเกมอื่นก็ถ้าเวลากด auto เราก็ต้องกด skill เองบ้างอะไรอย่างนี้นะฮะ นี่คือเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เหมือนก็ปล่อยไว้เฉยๆได้นะฮะ แต่ก็ถ้าหลังๆก็คงไม่ได้นะครับ น่าจะยากขึ้นนะฮะ ประมาณนั้นนะครับ อ่าเลเวลตัวละคร up เลยครับ ถือว่าดีนะ ถือว่าดี อ่า ได้ตังมาเท่าไหร่เอ่ย มองไม่เห็น ห้าร้อยกว่าบาท รับรางวัลก่อน รับรางวัลซะเลย โอเค อะไรเอ่ย ไปทันทีนะครับ เติบโต อ่า นี่ฮะ เพิ่มประสบการณ์ให้กับฮีโร่ของเรานะฮะ เลเวลสี่ซะแล้ว เยี่ยมไปเลย <laughs> โอเค ต่อไปทำอะไรเอ่ย อ่า รับรางวัลอีกแล้ว รางวัลเยอะนะฮะ ช่วงแรก ไม่รู้หลังๆจะเยอะอย่างนี้หรือเปล่านะครับ อ่า มีรถถังเปิดมาครับ เดี๋ยวยังไม่ดูนะฮะ ไปด่านต่อไปกันก่อน โอเค โอ้โห แม่สาวน้อยโดนจับซะแล้วนะฮะ กรี๊ดกรี๊ดทำไม พี่มาช่วยแล้วน้องเอ้ย โอเค น่าส่งพ่อมดไปนะครับ โอ้โห ช่วยได้ไหมเนี่ย แก่แล้วเนี่ย <laughs> โอ้ยเย็ดเค อุ้ย พูดคำหยาบได้ไหม ไม่เป็นไรเนาะ ไม่ว่ากันเนาะ <laughs> โอเค มาครับ ตอนนี้มีอะไรมาด้วยเนี่ย รถถังฝั่งธนหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่นะฮะ เหมือนป้อม ป้อมยิงธนูนะครับ โอเค แล้วมีโกเลมหนึ่งหน่วยนะฮะ แล้วก็มีอัศวินวิ่งตามมานะครับ แหม โอเค นี่เราก็ไม่ต้องทำอะไรจริงๆนะ เราก็ดูระบบออโต้เล่นให้นะฮะ ก็เพลินๆครับ อืม ไม่ต้องทำอะไรจริงเหรอ อะไรเนี่ย นี่กดได้ป่ะอ่ากดได้ครับ กดยิงนะฮะ โอเค กดได้ก็ไม่บอกนะครับ <laughs> ปล่อยให้งงตั้งงานนะฮะ รางวัลที่จะสุ่มก็คงเป็นทุกเกมนะ สุ่มรางวัลให้นะครับ น่า ได้ยา อี พี อีกแล้วนะฮะ อืม มี arena เปิดมาใหม่ครับ โอเค ลองไปดูกันเลย หาคู่แข่งนะฮะ อันนี้ real time หรือเปล่าไม่รู้นะครับ น่าจะไม่ใช่นะฮะ ใช่ป่าวะ ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่นะ น่าจะไม่ใช่นะฮะ น่าจะไม่ใช่ real time นะครับ ก็คือเหมือนจัดหาคู่แข่งที่เรา เอ่อ พอๆกับเลเวลของเราแหละ อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ชนะอย่างง่ายนะฮะ <laughs> คือเราเลเวลสองเขาเลเวลหนึ่งนะฮะ ไม่ง่ายก็ไม่แปลก ไม่ง่ายสิแปลก เออ อ่า ได้ตัวใหม่ครับ อะไรเนี่ย Flame Defender นะครับ นะครับสิ แหม จะเป็นนะคะซะแล้ว <laughs> โอเค ลองดูอย่างอื่นก่อนไหมอ่ะ หรือว่าจะเล่นด่านต่อไปเลย อีกสักด่านแล้วกันอ่ะ อีกสักด่านครับ เราเราค่อยไปดูระบบอื่นๆนะฮะ ภูตแห่งศิลานะครับ อืม Undead มาแล้ว ตัวอะไรเนี่ย น่ารักเชียชื่อไม่ชื่อไม่เข้ากับตัวจริงนะ Undead หรือว่าตัวอื่นว่าชื่อ Undead ส่งโกเลมมามาพี่บึกของเรานะ พี่บึกบุกเข้ามานี่เป็นไงห้าวด้วยห้าวด้วย นี่เป็นไง ทุบทีเดียวตายหลายตัวนะครับทำเล่นนี่ <laughs> อย่างกอริลลาฮะ ทุบหน้าอกซะด้วย อ่าปืนของเรามาแล้ว ก็เลื่อนหน้าจอได้นะผมเพิ่งจะได้เลื่อนเมื่อกี้ ตอนแรกนึกว่าเลื่อนไม่ได้นะฮะ โอเคเลย <coughs> อืม เอ้า มีโกเลมสองตัวนี่หว่า ทำไมผมเพิ่งเห็นวะ ไม่เป็นไร ยิงซะเลยเป็นไง โอ้โหเหลือตัวเดียวสบายครับ สบาย สบายบรือ อุ้ยมีใครทักมา ปิดไปก่อนนะครับ เรายังไม่สนใจนะฮะ ตอนนี้เราเล่นเกมอยู่นะครับ <laughs> โอเค level up หลายตัวเลยนะฮะ สุ่มก็ได้ อี เอ็กซ์ พี อีกแล้วนะครับ โอ้แชร์อะไรอย่ามึงแชร์ตอนนี้สิ ปิดไปก่อน ปิดไปก่อนนะฮะ ตอนนี้เราสนใจแค่เกมนะครับ โฟกัสแค่เกมฮะ ปิดไปสิ เออ รับรางวัลนะครับโอเคกล่องเครื่องมือ หนึ่งถึงสอง ดาว สุ่มฮีโร่หรือเปล่าไปทันทีไปก็ได้ไปอีกด่านก็ได้นะฮะ อืม โอ้ยมีกล่องด้วยฮะกล่องอะไรไม่รู้ หีบสมบัติระดับสูงครับโอเคอีกสักด่านแล้วกัน ไม่ว่ากันเนาะ <laughs> อยากได้ของครับแหมไม่ค่อยโลภเท่าไหร่นะเนี่ยเรา ผู้ไม่มีชื่ออ้าว แล้วต้องเรียกว่าอะไรดีอะ ไอ้ฟ้าแล้วกัน <laughs> หน้ามันสีฟ้านะฮะเรียกมันไอ้ฟ้าแล้วกัน โอเค รอยิงแล้วฮะรอยิง ยิงเลยอย่ารอนะครับ รอเสียเวลานะฮะ บินมาบินมาสอยให้ล่วงดิสอยดิ เอายิงอีกดอกหวายโดนตัวเล็กเฉย โอเค ภาพน่ารักดีนะครับ ก็เป็นตัวการ์ตูนเล็กๆน่ารักดีนะฮะ ผมว่าน่าจะเล่นได้ทุกวัยแหละเออเกมมันสนุกนะครับ โอ้โหอันนี้ประตูอลังการใช้ได้นะฮะ กว่าจะตีก็แตกยากกว่าประตูอื่นนิดนึงน่าจะเป็นด่านบอสเขตแหละอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ เพราะมันเป็นด่านหนึ่งขีดห้านะผมว่าน่าจะใช่นะใช่แหละไม่น่าจะหรอก โอเคเรียบร้อย แรกๆก็เงี้ย <laughs> หลังๆนี่ยากยากแน่นอนนะครับผมว่า ฮีโร่ใหม่ฮีโร่ใหม่ฮีโร่ <laughs> หลอด อี พี ก็ดีก็ยังดีนะฮะดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับ เป็นไงล่ะ chapter หนึ่งเอามิดการ์ดกลับคืนนะครับ ช่าง เดี๋ยวค่อยอ่านไว้ทุกไว้คุณผู้ชมเนี่ยสนใจก็ลองอ่านกันดูนะครับวันตอนนี้เนี่ยเราเราเน้น gameplay เป็นหลักนะฮะ โอเค อันนี้โฆษณาปิดไปก่อนปิดไปก่อนนะฮะยังไม่ โอเคอันนี้ก็คือรางวัล login ทุกวันนะฮะ ก็วันแรกก็ได้เพชรเลยนะครับห้า ห้าชิ้นนะฮะ รางวัลเลเวลนะครับก็ตามนี้เลยฮะ รับรางวัลตามเลเวลนะครับมีถึงเลเวลห้าสิบเลยทีเดียว ต้นไม้ของอีดุน อีดุนคือใครอ่ะ <laughs> อ่ะลองกดลูกแอปเปิลซะหน่อยเก็บเกี่ยวฮะ ได้เนื้อหมู กับรองเท้านะครับ น้ำยาเร่งโตเร็วระดับกลางโอเคถือว่าแจกเยอะนะฮะ เยอะป่ะวะเยอะแหละ อ่า โอเคชิ้นส่วนของ Flame Archer นะครับ อ่าเกมนี้เนี่ยคงต้องเก็บชิ้นส่วนแล้วก็ให้ครบตามจำนวนนะครับถึงจะปลดล็อกฮีโร่นะฮะอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ไปทันทีอย่าพึ่งแล้วกันดูระบบอื่นๆก่อนนะฮะ อ่ามาที่วีรบุรุษก่อนวีรบุรุษก่อนเลยเออ อืม ก็มีแค่ครับ เติบโต ก็ใช้เพิ่มเลเวลแหละฮะ โอเค แล้วก็อัปเกรด อัปเกรด อัปเกรด เพิ่มดาวหรือเปล่า ใช่มั้ง น่าจะใช่แหละ น่าจะเพิ่มดาวของตัวละครนะครับ ลองดูสักหน่อยแล้วกัน อะ ลองให้ดูนะว่าใช่หรือเปล่า โอเค อ้าว เป็นบวกหนึ่งนะ ยังไม่ ยังไม่เพิ่มดาวนะครับ อืม ไม่เป็นไร ถือว่าเราเรียนรู้แล้วกัน อ่า ถือเป็นการเรียนรู้นะครับ โอเค หน้าวีรบุรุษนะฮะ หน้ากระเป๋า อ้าว กดไม่ติด อืม ก็ skill ก็มีตามแต่ละฮีโร่เนี่ยก็จะมี skill แตกต่างกันไปนะครับ อ่า ในหนึ่งฮีโร่เนี่ยมีได้ห้า skill นะฮะ skill นี่ก็น่าจะปลดล็อกตามเลเวลนะครับ อ่า น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ นี่นะฮะ จะเป็นแบ่งเป็นสายประเภทเลยนะครับ ว่าเป็นอาชีพอะไรมั่งนะฮะ ก็อันนี้ก็จะเป็นพวก Warrior พวกสายบู๊ครับ อันนี้ก็สายเร็ว สายธนูนะฮะ ยิงไกล ป้องกันนะ นี่ตัวถึกแน่นอน อันนี้อะไร พ่อมดนะครับ ก็สายเวทนะฮะ damage น่าจะแรงอยู่นะครับ นี่สายควายแน่นอน <laughs> สายบ้าพลังนะไอ้พวกนี้นะฮะ อันนี้ก็พวกยังไงอะอัศวินพวกคุมกองทัพแหละ พวกนายกองอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ทั้งหมดเนี่ยน่าจะเราน่าจะสะสมได้แค่ แค่เหรอร้อยตัวมันก็เยอะนะ อืม ถือว่าเยอะนะครับร้อยตัว อืม ต่อไปนะครับ เรียกวีรบุรุษนะฮะ โอเค ก็เหมือนเป็นการซื้อฮีโร่อะครับ อ่า ตอนนี้มีสุ่มฟรีอยู่นะครับ ลองซะหน่อยนะครับ นะครับ เออ นะคะ อีกแล้ว แหม ได้ตัวอะไรฮะ อือหือ เฟรมวิสาดดูรีวิวไหม โอ้โห อ่านไม่ออก <laughs> ภาษาอะไรเนี่ย อ๋อ มีภาษาไทยด้วยครับ แต่บางช่องก็เป็นภาษาจีนนะฮะ อืม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ตกลงไปแล้วกัน <coughs> มีถึง สามถึงห้า ดาว โอ้ สิบเอ็ด คนเหรอ แสดงว่าสะสมยากอยู่นะ ผมว่าถึงแจกประมาณ สิบเอ็ด คนเนี่ย รถถังนะครับ อ่า ก็คือไอ้ป้อมธนูนั่นแหละ ก็ปลดล็อก อืม ตามอะไรเอ่ย บอกหรือเปล่า อ๋อ มีเงื่อนไขบอกอยู่ตรงไอ้นี่นะฮะ ไอ้ช่องล่างสุดเนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย จิ้มให้ดูนะครับ โอเค ประมาณนี้นะฮะ โอ้โห มีถึงสี่ดาวนะครับ ห้าดาวสิ แหม ลืมเลื่อนดูนะฮะ โอเค รถถังผ่านไป แท่นบูชาวีรบุรุษครับ บูชายันหรือเปล่า ไม่ใช่นะฮะ คืออะไรเอ่ย อ่า อันนี้น่าจะเลื่อนขั้นแหละ เลื่อนดาวนะฮะ น่าจะไม่ผิดแล้วนะครับ ลองดูครับ ใช่ปะ <laughs> ใช่ปะวะ ไม่ใช่เหรอ วายอย่างมั่วนะครับ อย่าเพิ่งฮะ <coughs> นี่คืออะไรอ่ะ เอ้า ไม่ได้เพิ่มดาวเหรอ แล้วมันคืออะหยังหว่า อืม เดี๋ยวนะฮะ น่าจะมีให้อ่านนะครับ อืม ไม่ใช่เพิ่มดาวเหรอ หรือว่ามันเพิ่มไม่ได้ ต้องได้ฮีโร่ระดับสูงอย่างเดียวนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ เพราะเล่นมาแค่ต้อยหนึ่ง <laughs> โอเค ไปต่อไปก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้คืออะไรเอ่ย เอ่อ ที่ด่านสองสาม อ๋อ เหมือนเป็นป้าย quest หรือเปล่านะ น่าจะใช่นะฮะ ก็อันนี้ด้านขวามือนี่ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เป็นรางวัลรายวันนะฮะ เหมือนที่รับไปแล้วเมื่อกี้นะครับ แล้วก็กิจกรรมนะฮะ ก็เป็นมีบอกแหละว่าช่วงนี้มีกิจกรรมอะไรดีๆบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ โอเค ปิดไปก่อน แพ็กเกจแนะนำ อันนี้เติมตังชัวร์นะครับ <laughs> ไม่พลาดนะฮะ เราไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ตู้จดหมายก็อีเมลฮะ เพื่อน มีใครแอดมาว่า ชื่อไม่รับดีกว่า หญิงนะฮะ <laughs> อ่าเดี๋ยวขอยังไม่รับก่อนแล้วกันนะฮะ ระบบกิลครับ อืม ก็มีกิลให้เลือกหลายกิลนะฮะ ทั่วโลกเลยนะครับ ประเทศไทยก็มีนะฮะ น่าจะ search ได้หรือเปล่าว่ามาจากไหนประเทศอะไรมั่ง search ชื่อกิลก็ได้นะครับ อันดับกิลนะฮะ อืม มีประเทศไทยด้วยง้อเป็นไง ที่สามนะครับ โอเค เจ๋งนะ ไทยเราเจ๋งนะ โอเค ไว้ก่อนละกันยังไม่เข้านะฮะ ตั้งค่าครับ ก็ไม่มีอะไรฮะ ตั้งค่าเกมทั่วไปนะครับ ก็นี่ฮะ ภารกิจประจำวัน เราทำอะไรมั่งนะฮะ อ่า ทำสำเร็จไปแล้วก็รับรางวัลได้เลยนะฮะ โอเค ก็มีตามนี้นะครับ รายวันเนี่ยไม่น่าจะยากนะ ใช่ ไม่น่ายากหรอก <laughs> ความสำเร็จ <coughs> อ่า โอ้โห เยอะเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวค่อยมารับแล้วกัน สมุดภาพ อ่า นี้จะเป็นแสดงฮีโร่ทุกตัวนะครับ ว่ามีฮีโร่อะไรมั่งนะฮะ นี่มีถึงหกดาวเลยนะครับ เนี่ย อือหือ เท่ เท่ไม่หยอกนะครับ มีเจ็ดดาวไหมเนี่ย ไม่น่ามีแล้วนะฮะ โอเค อุ้ยมีเยอะพอสมควรนะ อุ้ยใครที่ชอบเกมที่แบบว่าสะสมฮีโร่ในเกมนี้แนะนำเลยครับมีฮีโร่เยอะมากนะฮะ ก็มีอุปกรณ์ด้วยนะครับ โอเค ก็ใครใครอยากได้ฮีโร่ตัวไหนเนี่ยก็ลองมาดู ในหน้านี้นะครับสมุดภาพนะฮะแล้วก็มีอุปกรณ์ให้ดูด้วยนะครับ ผมไม่รู้ว่าใส่ได้กับทุกตัวหรือเปล่านะ น่าจะแบ่งเป็นอาชีพนะครับว่าอาชีพนี้ใส่อาวุธประเภทไหนนะฮะโอเคอารมณ์ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราลอง ไปเอ่อเล่นอีกสักด่านดีกว่าแล้วก็ด้านบนเนี่ย ไอเนื้อเนี่ย จะเป็น รอบที่เข้าดันเจียนได้หรือเปล่าฟิลพลังพลังงานประมาณนั้นนะฮะ แล้วรองเท้าล่ะ ตกลงใช้อะไรกันแน่ ลองอีกด่านแล้วกันนะฮะจะได้รู้ไปเลย อืม เทวสถานเทพารักษ์ปรากฏตัวมาอีกปรากฏโหมดใหม่มาฮะนี่คืออะไรเอ่ย อ๋อรองเท้าใช้กับที่นี่หรือเปล่า น่าจะใช่นะฮะแล้วด่านธรรมดาก็ใช้ เนื้อโอ้ใช่ด้วยครับ โอเค ลองเล่นอันนี้ให้ดูก่อนดีไหมอะ โอเคลองดูแล้วกันฮะ สู้กับใครวะ วิ่งมาแล้วครับวิ่งมาแล้วฮะ นี่เราต้องทำอะไรไหมอะ ไม่ต้องทำอะไรเหรอดูเฉยๆเหรอ ไม่ใช่ พี วี พี นะฮะแล้วมันคืออะไรเอ่ย อ๋อมีโอกาสได้ชิ้นส่วนฮีโร่มากมากมากกว่าเดิมนะฮะ ขอไว้นะจะเลยฮะ ออกไปก่อนแล้วกันนะฮะ อืม มีโอ้โหมีถึงสิบชิ้นส่วนนะครับ โอเคเราลองกลับไปเล่น ภารกิจหลักก่อนดีกว่าอีกสักด่านหนึ่งนะฮะ สัตว์ป่าคืนชีพครับอ๋อเปลี่ยนแมปแล้วนะฮะ โอเคมาเลย น้ำยานี่ทำอะไรผมยังไม่เคยกดเลยนะ ไอ้ด้านด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยเนี่ยเห็นไหม อุ้ยมีลูกอะไรหล่นมาด้วยนะฮะ แพนวีซอมบี้หรือเปล่าไม่ใช่นะฮะ อืมต้นไม้กินคนเหรอไม่กินหรอกปล่อยลูกอะไรมาไม่รู้นะฮะ อันนี้ นี่มีฟ้าผ่าด้วยเป็นไง ผ่าต้อยนึง <laughs> ก็ดีกว่าไม่ผ่าเลยนะฮะ โอเค ยิงซะเลย อย่ารอครับ อย่ารอครับ ฮับอีกแล้ว ติดฮับ ไม่รู้ทำไมติดฮับนะ เวลาอัดวิดีโอเนี่ย เอาไปอีกฟ้าผ่านะครับ เอ้ย ใส่หัว โอ้ย หลบได้ครับ หลบได้ฮะ อ่ะมีตรงนี้ด้วยนะฮะ โอเค ชนะแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม Seven Guardian นะฮะ หรือว่าภาคีผู้พิทักษ์นะครับ ใครที่สนใจเนี่ย ก็ลองไปโหลดกันดูได้นะฮะ มีทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ อ้าว กดเริ่มใหม่เฉย <laughs> ไม่เป็นไรนะฮะ ตอนนี้กลับทันไหมเอ่ย โอเค นี่อะไรเนี่ย ล่าบอส ใช่ไหมฮะ อ่า ต้องลุยกับเพื่อนหรือเปล่า อารมณ์ประมาณล่าบอสร่วมกันนะฮะ คนเดียวไม่น่าไหวประมาณนั้นนะครับ ผมไม่มีเพื่อนเลยเอาไว้ก่อนแล้วกันนะ <laughs> เป็นคนเมื่อกี้ไม่ยอมรับเขาไง แหมทำยิงทำยิงฮะ ตอนนี้ไม่มีเพื่อนล่าบอสครับ ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยสำหรับเกมนี้เนี่ย ก็ขอพอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ก็แค่นี้ก็น่าจะทำให้หลายๆคนอยากเล่นแล้วแหละนะฮะ ก็ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะฮะ กับเกม Seven Guardian นะครับ หรือว่าภาคีผู้พิทักษ์นะฮะ แล้วก็สำคัญที่สุดเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ <laughs> ก็นะ ยังไงก็ฝากกดไว้หน่อยแล้วกันนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม